โอเคโอเค นิกกี้ไปไหนฮะนิกกี้ไปไหน กระจับหายครับแขกผู้มีเกียรติครับกรรมการมาบอก เอากระจับไปคืนด้วยครับผมนะที่ห้องแต่งตัวนักมวยนะฮะ
กระจับได้สูว่ามันถวยใช้ป้นออกมาขึ้นเขา
หาเมื่อฮะ กระจับเด้ออย่าเริ่มเลย
มา เรามาดูอันนี้คือชกจริงมันป่ะครับ ต่วยคือ
พร้อมไหม
มาแล้วโอ้ย อันนี้คือ มือขวาของทิดแอมเห็นปะ ทิดแอมโอ้ยกู
อ๋
ใครก็ได้มึงหาคู่ชกหาคู่ชก
อ
ใครก็ได้เอาแล้วมึงมันกับมันที่เอาแบบนี้
อ๋อมา
กูมันเห็นมันตีพญาอาจารย์ป้องเราเกือบตายว่ะ
โอ้ย
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
มึงก็ดีครับโพดบักหามึง
โอ
มา
้ บอกหน่อยๆมันคือเก่งเป็นตาเก่งเลย
คู่ชกนะครับประกาศบักลามึงอยากตีอีเลียนว่ามานี่มานี่มานี่ เอากี่โลเอาขนาดไหนสูงเท่าไหร่มึงมาบอกกูมา กูสิหาคู่ตีมึงกูมักมึงชิบหายแล้วมึงตีมันเนี่ย
มึง
เอาประมาณไหนมึงอยากตีกับไผ่บอกมา นาบิว
มึงประกาศเองแล้วประกาศเองแล้วบลาโอ้ยบักน้อยๆนี่แม่งเฮ้ยมันจะมาขันรายการมันจะตีกับผู้ใดล่ะเฮ้ย
โอ้ยบัก กูบอกแล้วโอ้ยกูบอกแล้วอย่าให้มันดูดหลายหามึง
ข้าวเขียว เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้เป็นแนวนี้
ดูดกับพ่อประมาณเนี่ยบักหามึงจะดีดพอดีดแมงยังกระรอเดียว
อันนี้กูว่าบ่เป็นธรรมดากูว่าตรงนี้หาโตขึ้นไปวันนี้ไหม เอาพูดเอา
ซ้ำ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 
โอ้
โอ้ยกูมักมึงได้ปะ
โอ้
โอ้ยดีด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 
ย
เอาเข้าไปรถเขาจัดไว้ที่ไว้ให้มึงแล้วล่ะ ไป
โอเคนะครับคู่ที่กำลังจะขึ้นชกนะครับ ตุยแมนบอตุยเพชรบ้านแพง
ฝ่ายแดงมาก่อนครับเสียโมยองครับฝ่ายแดงมาก่อนมึงคือใครเนี่ย
บักตุยนำตัว อีอย่างอีกมัน แมงนี่
อ๋อ บักบุญเติม
โอ้ใครก็ได้ว่าสั่นว่า
ใครก็ได้บุญเติมโม
โอ้ โอ้โห
โอ้เจ็บแห้งไม่หายใจเนี่ยบักฮามเลย
โอเคครับขอเชิญนักมวยขึ้นเวทีได้เลยครับ
มา
ขอเชิญนักมวยขึ้นเวทีครับ บักตุยนะครับตุยเพชรบ้านแพง
เป็นสีสันยามว่างนะครับรอนักมวยอยู่ มาบอกแล้วว่าไอ
คุณเงาะน้อยยังไม่ไปไหนเหรอฮะ ไอ้ติ๊กอยู่ไหน อ๋อติ๊กอ่ะ อ๋อนวดอยู่เหรอมันจะชกใช่ไหม
อันนักมวยพากันนวดแล้วไปละ
นักมวยพร้อมแล้วบอกครับ
มาเลยนะเรามีนักมวยหลายคู่นะครับมีนักมวยหลายคู่แห้ง ไม่ตอนนี้ใครมา กูพูดได้ละ ใครก่อน
นี่เลยเตรียมตัวได้หมดแล้วนะครับ กุลสุนเจือสิทธิ์แป้งฝุ่นครับผมนะ VS คู่
บังไอสอสมหญิง
สอสมหญิงนะครับอีกคู่หนึ่งนะ
อ่ะ กุลซุนเจือสิทธิ์แป้งฝุ่น
ปึ้งน้อยสิทธิ์
บังไอสอสมหญิงอ้าวมาขึ้นบนเวทีเลย
มาบางน้อยสิทธิ์ ลอยลี่ ครับผมต่อยกับทองดี
โอ้บุรีรัมย์ เงาเงามึงอ่านผิด
ใช่หรอใช่หรอบุรีรัมย์ใช่หรอ
พามึงอ่านไหม
อีหยัง
นี่โอ้บุรีรัมย์อยู่นี่เต้ยเพชรบ้านแพงใช่ไหม
มา ต้อยเพชรบ้านแพงกับโอบุรีรัมย์โตยเพชรบ้านแพงครับ
เต้ย แม่นบ่ครับ
เอาเด้อแล้วพวกนี้ล่ะแม่เอามา
น่วมหาย
นวมได้หรือยังครับนวลหายครับนวม
เอามา
คืนของด้วยนะครับกรุณาคืนของด้วยนะครับชกเสร็จนะครับ
อุปกรณ์นักมวยนี่อย่าเอาหนีนะฮะเพราะว่า เรามีจำกัดครับอุปกรณ์นักมวยกระจับนวมนะครับกางเกงสำคัญมากครับนะฮะ
บักแล้วส่งเอาเสียมาขึ้นเขา บ่ได้ให้สูนี่นะเขาเอามาเวียนอยู่นี่ แล้วไปละอันมุมน้ำเงินผู้ใดก็
นักมวยทั้งคู่เตรียมตัวเลยครับเรามีเวลาจำกัดนะครับทั้งหมดเลยนะครับปิ้งน้อยสิทธิ์หลอยลี่ทองดีคนตกปลา โอมโทสกลแล้วก็เก่งเห็ดสดนะครับโตยเพชรบ้านแพงโอบุรีรัมย์ครับผมเตรียมตัวนะฮะ
ครับ โอ้ยเพชรบ้านแพง
เอิร์ธพิชิตพงศ์ท็อปน้อยสิทธิ์ อันนี้บังเอ็มสั่งลุยครับผมนะฮะ
สั่งเอฟ
บังเอ็มสั่งลุยครับนักมวยเตรียมตัวที่อ่านชื่อมานี้ให้เตรียมตัวทั้งหมดนะครับเวลาเราเหลืออีก42นาทีท่านเองฮะ
โอ้ยกูเบิ่งแล้วนัดกูว่านัดตีกันข้างหน้าเลยแต่ก็สูเบิ่งส่ง นักมวยหลายคน
มายังฮะมาครับถ้าพร้อมแล้วมาครับ
มาแล้วนักมวยฝ่ายแดงใช่ไหมครับ ต่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอบุรีรัมย์ โตยเพชรบ้านแพงครับ
เอามันพูดเยอะพูดเยอะ
ไม่พูดครับไม่พูด โอบุรีรัมย์ครับมา ใส่ละน้ำมวยอยู่ใส่ละ
มาลามามาตีกันไหนพี่น้องเขาเบิ้ง
โอ้ยมันระบบพร้อมจักอย่างเนาะ
เอามัน
นมหน่อยส้มซ่อนให้เต้าขึ้น
โอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันก็อิทธิพลผักโพด
ให้เจ้าลีให้เจ้าหลบให้เจ้าตีให้เจ้าฟาดให้เจ้ายั่งเจ้ายืนให้เจ้าชนะพญามารอันตรธานให้ไปในมือนี้วันนี้อยู่เต็นมังกรจัดนังมวยอันยิ่งใหญ่ให้เจ้าสุขแก่หน้าแก่ตาอันมุ่งพวงพ่อแม่น้องเท่าแนมเจ้าแต่ไฟเดียวลา
อันเงาเงาเงานักมวยกูสิรับแล้วอยู่เทิงเวทีเขา
มาเยอะห่วยกูไปขวนยุปอบมึงเอ้ยห่วย ว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย อ่ะต่อไปครับต่อไปมา
คู่พิเศษนะครับจะมีน้องไอ้นี่
อาเคอร์
อาเกอร์ สออาราแตกับ
เอาลูกชื่ออะไรครับ
ไผ่ละ ตีบน้อย ตีบน้อยโอ้ยซื้อมวยสูตั้งอย่างนี้เลย
สอโพทองตีบน้อยสอโพทอง
ตีบน้อยสอโพทองอ้าวไปจัดเสรี จัดให้เรียบร้อยเอาเขียน มีอีกคู่หนึ่งแล้ว ตีบตีบหออีหีหีบอหีตีบ เออนั่นแหละมึงเขียนถึงแล้ว
ตีบเนาะทออีตีตีบอตีบตัวบอเป็นหีบ กับผู้ใดเนี่ยกับหมอเนี่ยน้อยเนี่ยผู้ใดอีกอ่ะ
แมนครับอันนี้ ไอเตอะไร ซิเกอร์ครับ
อาเกอร์บอก
ไอเกอร์สออาราตีอาราแต
อาเกอร์
สออาราแต
สออาราแต่นะ
เอามา คนใดไปนวดทานเลยได้ไป
มาไหม ตีบน้อยสอ
มาเรามาโฟกัสที่ด้านบนเวทีดีกว่านะครับเราให้ความสำคัญกับนักมวยทุกคู่ที่มาอยู่บนเวที
โพนทอง ครับ อาเกอร์สออาราแต่มา
อันนี้มวยไทยเป็นป่ะครับ
อันนี้มวยไทยครับชกกัน2ยกชกจริงนะครับ
อันนี้ชกจริงจัง
ตีเสลิดก็เมื่อวานนี้ก็
นะครับตอนนี้เสียโจกับเสียเล่ไม่ลงรอยกันแล้วนะครับตอนนี้มึงกับกูเอาเท่าไหร่เขาบอกกัน
ครับฝ่ายแดงเมื่อวานนี้ก็ตีเมียบนทางด่วนมาแล้วนะฮะ แน่นอนมากฮะ
ไทย พูดเลย
ฝ่ายแดงครับ
โอ้ประวัติสูงๆก็จะไม่อ่านเขาหรอก
<laughs> มา สองยกครับต่อยจริงๆครับ
สองยกยกกี่นาที
2 นาทีสายตาของแฟนๆจดจ้องบนเวทีนะฮะ
ยกละ 2 นาที ครับผม
เราต่อยจริงตีจริงนะครับเราไม่มียับยั้งครับคู่นี้นะฮะ
ครับผม
คู่นี้ต่อยจริงนะครับ มีปลายนวม10ใบเทานะครับกรรมการครับคู่นี้ต่อย2พัก3นะครับ ต่อย2พัก3ต่อย2ยกครับต่อยจริง
อันนี้แห่งค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับใครครับ โอบุรีรัมย์
โอบุรีรัมย์หุ่นก้านดีทั้งคู่ ครับผมนะฮะ
เฮ้ยพอๆกันนะ
รูปหล่อซะด้วยครับคมทั้งคู่นะฮะ ฝีไม้ลายมือนะฮะก็รู้ประวัติกันครับผมฝ่ายแดงก็เป็นมวย
เรา มึงสิท่าหนาหาแมงบอกคือบอกปอบดำ
หมัดนะฮะ
บอกข้านี่กันเลย มันไปใส่เราบอกปอบดำ
บักปอบนี่กับมึงสิท่านาหาพ่อหาแม่มึงบอก
บอกมึงต้องด่าบอกปอบดำมึงต้องด่าบอกต้นหัก
อยู่กับไปท่านาเขานี่ไหม
เขาเป็นแฟนคลับของปอบดำ อ๋อเป็นจิตวิทยาข่มขู่
มันไปจกเอาตรงเสียรถแม่ปอบมึงเอ้ยมึงที่ลากออกว่าเนี่ย
ฝ่ายแดงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งเข้าประกวดนะครับ ง้อน้อยชนะไปหนึ่งแล้วนะครับก็คือง้อน้อยชนะไปหนึ่งแล้วแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ครับ
อันนี้เดินวนนะครับลีลาดี
เราสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราพักวงเพื่อที่จะมารายการนี้รายการเดียวนะฮะ
อันนี้
เราแคนเซิลงานไปแล้วนะครับพรุ่งนี้
เบิ้งไอแอมก่อนก็ได้
ไม่รับงานมาที่นี้ที่เดียวเลยนะครับเนาะโอเค
โอบุรีรัมย์นั้นนะครับฝั่งซ้ายมือโอบุรีรัมย์แห่งบ้านสิงห์หรือเปล่าครับ
พรุ่งนี้เราพบปะแฟนเพลงที่บุรีรัมย์นะฮะ
ใช่ไหมครับ โอบุรีรัมย์แห่งบ้านสิงห์นะครับในห้างสิงห์มาเองวันนี้มาถอดมงคลให้นะครับ
มา
เมื่อกี้ก็สาวน้อยกับบ้านสิงห์
เมื่อกี้ง้อน้อยกับบ้านสิงห์สองค่ายครับสองคู่แล้วนะฮะคู่ที่สองคู่แก้มือนะเขาจะแก้มือนะเนี่ย
ครับผม ลองเบิ้งครับเอาลองเบิ้ง
บ้านสิงห์นี่แก้มือ
ในห้างสิงห์ มาเองวันนี้ บักต้น ว่ามึงเก็บแห้งไว้ยังนะบักห่ามึง อ้าว
ซุบซิบกันนะครับห้ามนัดแนะกันว่าตีเบาๆเนี่ยเซียวบ่ได้เด้อ ตีอีหลีเด้อปอบมึงเอ้ย
ฝั่งโน้นสาวน้อยเพชรแดงเสียงลูกขึ้นมาให้น้ำฝั่งนี้
มันเสียรายการเขาลูกหล่า ตีอีหลีเด้อล่ะตีแห้งๆเด้อลูกเด้อ
บ้านสิงห์ครับส่งเข้าประกวดวันนี้น่าจะ 4-5 คน
ตีมันนอกแน่นะ อยากเบิ่งเนี่ยเห็นไหมโอ้ย ถ้าเก่งถ้าตีเก่งก็เดี๋ยวสิเอาไปเป็นกาดหน้าห้านพูดอ่ะ เบิ่งพวกขี้เหล่ามัน
มา
เวทีหมอลำ
อันนี้คือ2ยกนะครับยกละจังหน้าที่ก่อนเสร็จเลย ยกละ2 นาทีฮะ ตี2พัก3มา เริ่มจาก
ดูนะครับ
ยกที่1ครับผม
มวยถูกคู่นะครับ
ลองดูสี
ถีบหน้า
ดูสีสันแล้ว
ติ๊กถีบหน้า
มีเอ้ย
นี่จริงๆครับตีจริงๆดูนะครับ
โอ้โห คู่นี้เป็นคู่น่าดูมีเข่ามีศอกเอ้ยคลิป
มีตีเข่า ขึ้นเข่านะครับผมแม่ยังไม่ลงครับยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ
ไอ้โตนกับไอ้โอบุรีรัมย์มา
ดูนะครับ ยิ้มไปนะครับยิ้มไปตีไปยิ้มไป
โอบุรีรัมย์คือฝ่าย
มา ดูนะครับ
ดำขาวนะครับ
เตะวืดครับผมเตะหลุยนะฮะ
ไอ้ต้อยคือฝ่ายแดงแห่งสารน้อยแพงเอามาดูนี่จะแก้ได้ไหมแห่งบ้านสิงห์
มา งัด นะครับติ๊ก
บ้านสิงห์จับทุ่มจับทุ่มยางกรรมการจับแยก
เอม
ลองดูมา
เป็นมวยเป็นมวยไหม ติ๊กเป็นมวยนะครับ
ไอ้ต้อยมึงเข้ามาได้ไหม
เอ้ย เอ้ย
ยังนิ่งยังนิ่งโอบุรีรัมย์ยังเงียบโอบุรีรัมย์มีเชิงมวยมีเชิงมวย
เอ้ย มา มามา มา
ดูมา
ตีเข่านะครับหลักดีๆหลักดีๆ
อ้าวยังมายังมา
ตีเข่านะครับ
โดดโดด
เข่าเท่านั้นที่ช่วยได้เข่าหน้าขา สวยครับ
ยังจับแยกออกมา
มา
อย่าทวงเวลาเข้าไปตีกัน
2 นาทีนะฮะ2 นาที
ตีกันเวลามันจะหมดอ้าว
มากรรมการนับ
ยังไม่นับไม่นับเป็นการลื่นล้ม
กรรมการ อันนี้เมื่อกี้เสียหลักเฉยๆนะครับไม่มีโดนหมัดอะไรนะ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
โดนนะโดนนะเมื่อกี้โดนนะครับกรรมการดูด้วยนะฮะ
ไม่รู้กรรมการไม่ได้นับครับกรรมการไม่ได้นับเอา
เตะขา
เอาไปยกมาเอ้ยเอา
นี่ดู
ยกเอา
ดูดู
คู่นี้ดูกันวันละ3ยกมีน็อกมีน็อก
มาตีจริงๆนะครับ
แห่งบ้านสิงห์
ตีจริงๆนะครับ
บ้านสิงห์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้มา
เนี่ย นี่คอยมักนะเนี่ย คอยมักนะเนี่ย นี่คือของจริงของจริงเนี่ยมา
ไอ้ต้อยกับโอบุรีรัมย์
เต๊กขยับเข้าไปเต๊กฟาด
เอามาไม่ได้ไหมโอ้ยลูกเวียง้
โอ ยฟาดหลุยหาตีเข้าล่ะตีเข้า
ยั งหมดยกแรกหมดยกแรก
หมดยกแรกครับมา ปรบมือ ใช่ไหมฮะได้ครับได้ครับ ได้พี่น้องครับดูมันไหมฮะ
จากผลดูคะแนนคุณยาววิจารณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าสูสีแต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยต่อยหมัดตรงดีครับอีกคนหนึ่งเนี่ยตีเข่างัดเข่าได้สวยงามมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีน้องๆครับผม
มึงว่าไปใส่กันดิ
ไปงานต่อไปร้องเพลงครับผมนะฮะ เป็นคู่แฝดมหาปลัยครับผมนะเป็นน้องกตัญญูกตเวทีนะลูกนะโอเคนะโอเคครับมา ยกที่สองกำลังจะเริ่มครับผมนะฮะดูดีๆนะฮะ
ต่อไป
ขอบคุณคุณนิกกี้ที่เอาข้าวกี่มาให้ นะครับผมเป็นข้าวกี่คายอ้อนะครับ
โอ้ยบักฮามเลยมึงให้เขาคนอื่นเขาขายเนี่ย
โอ้ย
มึงสิตีเป็นแบรนด์มึงเหมือนบอกบักเน่า
มันได้ปะมันได้จังหวะ
ข้าเจ้าว่าเสี่ยวไปเมืองในโรงหนังข้าเจ้าได้บ่เขาจะเจ้า
โอ้ยหามืออ่ะเต็นท์มังกรครับผมเสียเล่เสียหมูหยองครับผมนะฮะ เป็นดาวรถ7 บาทครับที่เดียวในประเทศไทยนะครับขอประกาศเลยครับยูทูบเบอร์ครับจับภาพที่ผมประกาศได้เลยนะฮะ
มา
ที่เดียวในประเทศไทย
ยกที่สอง
ยกไหนก็แล้วแต่เสียเล่ต้องดาวรถ7 บาทผมไม่สนว่ายกไหนครับ คายอ้อครับแกผมไม่แก่ครับนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะมายกที่สองถูกใจผู้จัดมากครับพิเศษครับมากรรมการเช็ดเหงื่อเราชกแค่2 ยกนะครับยกสุดท้ายครับจับตามองนะฮะ2
ยกสุดท้าย
ยกเท่านั้นครับ2 ยกมา
2 นาที มา เรามาเริ่มกันยกที่สองครับเป้งระฆังมา เอาแล้ว ดูเอาไปเอ้ยมาเว้ยสองยก กรรมการจับแยก มีตอนนี้มีได้เสียนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะกับ โอบุรีรัมย์ เข้ามา อย่า ติดชึ่งเข้าไปตีกัน เข้าไปเอา ทุกคนมีอาวุธ ใช้ได้หมดนะครับนี่นะมวยไทยมัดศอกเข่า โอ้ยโอ้ย เวลาเริ่มมาแล้วเร็วเร็วเร็วจี้ทำคะแนนตอนนี้เสมอกันอยู่ในสัว ตอนนี้ไม่เป็นเร็ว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  เอา เร็วนะทำคะแนนทำคะแนนทำคะแนน ทำคะแนน ทำคะแนนเร็วๆออกมา เอา ยัง ลูกช้าไหมลูกช้าลูกช้าในวงการนับ1 2 3จบแล้วครับโอ้โห กูบอกว่าแห้งมึงว่ามีบอกละ กระบาลโชเบอร์ฝ่ายน้ำเงิน โอบุรีรัมย์นะครับ ชนะไป
เขาเพิ่งขับรถมาจากกรุงเทพนะครับเพิ่งจอดรถก็มาเข้ามุกเปียบมวยเลยนะครับ
อย่ายังมีขวาง
ดูนะครับเพราะว่า
มึงยังมีขวาง
นอนก็ไม่เต็มครับได้นอนแค่ชั่วโมงครึ่งเองครับอย่าพูดไปเกียรติ
มันมีขออ้าง
ต้องผมใจเรา
มันมีข้ออ้าง
อ๋อรู้แล้วมีคนมากระซิบบอกว่าแวะ <laughs> เที่ยวกะหรี่ที่สระบุรี
เอาเสียนนหัวคือมาบอกมัน
บ่ได้ว่าป้อนบ่ได้ว่าป้อนบ่หยังบ่หยัง พอละ
เอา
กรรมการดูด้วยนะครับ กรรมการดูด้วยนะครับ
เฮ้ยเบิ้ง เง่าฝรั่งขึ้นมึงว่าภาษาอังกฤษกับเราเนี่ยบอกว่าเบิ้งให้ปลอดภัยว่าสั่ง
มีฝรั่งครับผู้ชำนาญเทคนิคนักมวยครับอยู่ข้างบนนะครับนักกีฬาหายใจไม่ทันยังไงก็ฟื้นแล้วครับ ดูครับเอาน้ำมา ไม่ได้นอนเลยขับรถมา เราตีเพื่อมิตรภาพ
มาร่วมกิจกรรมกันเขาเรียกว่ามาร่วมกิจกรรมกัน
ครับตีเพื่อมิตรภาพนะชกเพื่อเอา พินันทนาการกันนะครับผมนะฮะด้วยความเคารพรักกับเสี่ยหมูหยองแล้วก็เสี่ยเล่ทุกคนเลยนะครับกรรมการผู้จัดมวยนะฮะ ก็ไม่ได้ชกแบบว่าหวังชนะแต่อย่างใดการต่อยกันมันก็มีแพ้มีชนะเราให้อภัยนะฮะแล้วก็ การน็อกก็คือว่านักร้องเหนื่อยโอ้ยนักมวยเหนื่อยครับหมดแรงนะครับ
อันนี้คือมันบ่มีเป๋เลยมันบ่ ฮะ ก็เอาเป๋มันลงแน่เห็นว่ามึงเห็น คู่ต่อไปเตรียมพร้อมเลยนะครับคู่ต่อไปใครครับ
พี่น้องครับประกาศครับ
เสียโมหยองคู่ต่อไปใครครับ
เสียเล่ครับ <coughs> ดาว
แอม
ประกาศครับเสีย